สวัสดีผู้ชมนะครับ สวัสดีปีใหม่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านสมหวังกับการรักษาทุกๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนรองกระดูกหลัง หมอนรองกระดูกคอ เข่าเสื่อม เอ็นหัวไหล่ฉีก รวมไปถึงโรคซึมเศร้าด้วยนะครับ ขอทุกท่านหายสมพรปรารถนาในปีใหม่นี้ทุกท่านด้วยนะครับ ขอให้ตั้งใจทำนะครับ ขยันหมั่นเพียรทำบ่อยๆนะครับ ไม่นานท่านผู้ชมก็จะหายกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ ปีใหม่นี้ ขอให้หายทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ <coughs> ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับ มาคุยกับท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้ธันวาหนาวนะครับอ่ะพวกนี้เป็นหมอนรองกระดูกหลังทับเส้นนะครับ ที่รักษา ในคลิปที่ผมสอนอยู่นะครับบางคนทำไม่หายสักทีเนาะโอ้ยนานแล้วเนี่ยไม่หายสักทีทำยังไงมันก็ไม่มีเสียงดังจากกระดูกสันหลังสักทีทำยังไงดีเนาะทำไงดีเนาะ <laughs> ทุกข์ใจเนาะทุกข์ใจ ให้ท่านผู้ชมนะครับ พยายามอ่านคอมเมนต์ในคลิปเยอะๆนะครับ จะได้มีกำลังใจดีๆ ที่อยากจะรักษาตนเองนะครับ วันนี้นะครับ <coughs> ผมจะมาพูดถึงเทคนิคในการที่จะทำให้มันดังง่ายขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ แขนเราต้องตรงก่อนนะครับ มันต้องตรงให้ได้นะครับ ถ้าถ้าแขนไม่ตรงมันก็ไม่ดังครับ มันจะงอเนาะมันจะงอนะข้อแรกเนาะข้อที่สองก็อย่ากั้นลมหายใจนะครับ อย่าเกร็งอย่ากั้น ถ้าท่านผู้ชมเกร็งหรือกั้นเนี่ยมันจะไม่ดังเลยครับ เพราะว่าเราล็อกมันไว้เราเกร็งมันไว้ไงมันมันแน่นอนอ่ะคือใครที่ทำท่าผมเนี่ย มันจะมีอาการเจ็บปวดมากขึ้นใช่ไหมพอเวลาเกิดอาการเจ็บมันจะเกร็งครับ พอเกร็งปุ๊บ ยากครับที่กระดูกมันจะลั่นนะครับ อย่างนิ้วผมที่ผมบอกนะผมผมเกร็งไว้เนี่ย ผมก็กดยังไงมันก็ไม่ดังนะผมดัดยังไงก็ไม่ดังนะดึงยังไงก็ไม่ดังนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไม่เกร็งไม่กั้นนะครับ ดังไหมครับ ดังไหมครับ ก็ดังทุกข้อก็หลักการเดียวกันนะ ข้อที่สองอย่าเกร็งอย่ากั้นนะครับ ข้อที่สามครับ มันต้องทำให้ถึง limit มันก็ต้องทำแรงๆนะครับ คือโยกแรงๆนะครับ ซึ่งต้องใช้แรงมากนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ ยังไงคุณเจ็บอยู่แล้วนะครับ แต่มันไม่หลุดแน่นะครับ ต้องทำให้แรงนะครับ ซึ่งท่านผู้ชมต้องมั่นใจก่อนนะครับ ว่าท่านผู้ชมทำแขนตรงแล้วไม่กั้นลมหายใจแล้วนะครับ ท่านผู้ชมถึงจะทำแรงๆนะครับ ข้อที่สามนะครับอ่ะ แต่วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิค เทคนิคสำคัญมากๆก็คือ ให้แขนมันตรงให้ไวที่สุดนะครับ อาจจะใช้ระยะเวลาเดือนสองเดือนก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ แขนฉันต้องตรง แขนฉันต้องตรง ฝึกทั้งงอๆนั่นแหละครับ ให้มันตรงให้ได้นะครับ พอมันตรงเสร็จแล้วเนี่ย มันค้ำกระดูกเสร็จแล้วเนี่ย ให้ท่านผู้ชม ทำค้างนะครับ แล้วก็ส่ายเอวไปมานะครับ มองไม่เห็นภาพเนาะเอาอย่างนี้ครับผู้ชม นี่นะครับ แขนสองข้าง ตรงเห็นไหมท่านผู้ชมส่ายเอวครับเนี่ยส่ายก้นอ่ะส่ายซ้ายส่ายขวานะครับ ให้มันคอนนะครับ ให้รู้สึกว่ากระดูกนั้นคอนนะครับนะส่ายไปเรื่อยๆนะครับ แขนต้องตรงก่อนนะ อย่ากั้นลมนะพอพอมันคอนคอนเสร็จปุ๊บ รู้สึกว่ามันคอนคอนมันเสียวๆปุ๊บ ให้รีบทำครับ โยกแรงๆของผมไม่ต้องโยกแรงก็ลั่นแล้วครับเนี่ยลั่นกรึบเลยแต่ท่านผู้ชมอยากให้โยกแรงก็อย่างนี้ครับหนึ่งหนึ่งคือโยกแรงๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้น หลักสำคัญนะก็คือเทคนิคนั่นเองก็คือการที่เรานั้นต้องแขนให้ตรงก่อนนะครับแนบลำตัวตรงไว้นะครับ แล้วก็ทำก้มลงไปค้างไว้ก่อนพอค้างไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยอย่ากั้นลมหายใจนะครับแล้วก็สายสายก้นไปมาซ้ายขวาซ้ายขวานะครับหาเหลี่ยมให้เจอให้มันรู้สึกว่าคอนพอมันคอนเสร็จปุ๊บก็โยกครับ โยก โอกาสดังสูงนะครับ โอกาสดังสูงมากนะครับถ้าทำตามที่ผมสอนนะครับคราวนี้ เอ่อมันวินัยครับวินัยในการทำนะครับการขยันในการทำมันมีน้อยครับหลายๆคนผมผมเข้าใจเนาะ หลายๆคนเนี่ยมาเรียนกับผมนะครับมาฝึกกับผมแต่เวลากลับไปบ้านแล้วเนี่ยไม่ค่อยทำครับ เจ็บถึงทำ รู้สึกแย่ถึงทำ แต่ถ้าเป็นชีวิตประจำวันไม่ค่อยทำนะครับทำประมาณสักสี่ห้าทีก็พอหยุด อย่างนี้หายยากนะครับ หายยาก ผมชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ข้างนี้ทำงานหนัก ทำงานยิ่งหนักยิ่งเป็นมากนะครับข้างนี้รักษา ระนาบเท่ากัน ถ้าคุณทำงานหนักมากๆแล้วคุณรักษาน้อยมันจะไปหายไหมครับไม่หายนะครับเนาะ แต่ถ้าเกิดคุณทำงานน้อยแต่รักษามาก หายไหมครับหายสิครับใช่ไหม แต่ในกรณีของคนเรา มันต้องทำงานไปด้วยครับแล้วก็รักษาไปด้วยก็ไปคู่กันไปนะขนานคู่กันไปยังไงก็หายแบบนี้แต่นานหน่อย ถูกไหมอ่าแต่นานหน่อยเพราะฉะนั้น การรักษาจะต้องมีวินัยนะครับพยายามทำเยอะๆทำมากๆนะครับอย่าไปขี้เกียจทำนะครับถ้าคุณขี้เกียจทำมันนานหายแล้วบางทีก็ไม่หายเลยนะเพราะว่าคุณขี้เกียจที่จะทำมันนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องมุ่งมั่นใส่ใจในการรักษานะครับ จงเชื่อมั่นนะครับดูเหมือนว่าเอ้ย มันจะหายหรือว่ามันต้องหายครับหายแน่นอนถ้าท่านผู้ชมทำถูกต้องทำตามที่ผมสอนนะครับยังไงมันก็ต้องหายนะครับวันนี้ก็ มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็บอกเทคนิคดีๆให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เป็นอยู่อย่าไปท้อนะครับอ่านคอมเมนต์เยอะๆครับขอบคุณทุกคนก่อนนะครับที่มาลงคอมเมนต์ให้นะ ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายนะขอบคุณทุกท่านเลยครับที่มาลงคอมเมนต์เพราะคอมเมนต์ของท่านนะมันสร้างกำลังใจให้กับผู้ป่วยท่านใหม่ได้ดีมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วก็ รายการของผมก็เดินทางมาถึงในปีที่สิบแล้วนะครับเข้าปีที่เก้า และกำลังเข้าปีที่สิบแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกคนนะครับที่เป็น เอฟ ซี ติดต่อติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับคนดูเริ่มน้อยลงนะครับคนดูเริ่มน้อยลงทำไมคนดูเริ่มน้อยลงก็เขาหายกันเยอะครับ <laughs> คนที่หายไปแล้วคงไม่กลับมาดูจริงไหมยิ่งหายเยอะเท่าไหร่คนดูก็ยิ่งน้อยลงน้อยลง ตอนแรกๆคนดูเยอะเพราะว่ายังไม่หายครับแล้วก็เป็นกันเยอะนะครับมาบัดนี้คนดูน้อยลงน้อยลงน้อยลงแสดงว่าเขาหายกันมากแล้วนะครับก็ดีใจด้วยนะครับโอเคนะครับท้ายที่สุดนี้ครับอย่าลืมสนับสนุนรายการผมหน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปต่อได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและโดเนทมาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับห้าบาทสิบบาทก็ขอบคุณทุกท่านตามมาที่บัญชีนี้ครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพขอบคุณทุกท่านเลยนะครับคนที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายอยากจะตอบแทนผมก็ทางช่องทางนี้ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เป็นนะแล้วก็รักษาตนเองอยู่นะครับสู้ๆนะอย่าขี้เกียจทำนะครับถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจทำอะไร ยากที่จะหายต้องขยันนะครับต้องขยันทำนะครับอดทนทำให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านอนท่ายืนทำครับทำเยอะๆทั้งท่านอนท่ายืนทำครับทำบ่อยๆไม่นานก็จะหายนะครับไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าว่าจะทำไงกับชีวิตดีเนาะกลับไปทำงานเดิมก็ไม่ได้ลำบากลำบนนะครับ คุณต้องทำท่าผมครับทำหายเมื่อไหร่คุณก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมได้เพราะฉะนั้นต้องสู้กับมันนะครับต้องสู้นะฮะอย่าไปถอดใจนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับจ่าพันธ์วิโรจน์แล้วพบกันทุกอาทิตย์นะครับมาลงคลิปให้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ
Deep within, here we go.